สวัสดีค่ะ ทิพวรรณ จันทงนะคะ มื้อนี้วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ มื้อนี้ก็ส่งลูกโรงเรียนแล้วก็มาอยู่ไร่อยู่นา มาเฮ็ดเวียก มาเกี่ยวหญ้าให้งัว เอางัวออกล่ามข้างแปลงหญ้า แล้วก็ย่างมาเบิ่งแปลงนา มาเบิ่งกันแทเห็นผักบุ้ง ก็ได้เมนูเที่ยง สิผัดผักบุ้ง แล้วก็สิเว้าถึงสรรพคุณของผักบุ้งให้ฟัง ว่ามันเป็นจั่งใดผักบุ้งนี่ แต่เราก็รู้อยู่ว่ามันบำรุงสายตา แต่ว่าก็สิเว้าสู่ฟังเนาะ ผักบุ้ง บ่ว่าสิเป็นผักบุ้งแดง ผักบุ้งนา แล้วก็บางคนก็บางภาคก็เอิ้นผักทอดยอดค่ะ เก็บไว้แล้วกำหนึ่ง สิไปผัดผักบุ้งไฟแดงกิน ผักบุ้งเป็นผักจำพวกผัก <laughs> ใบมีรสจืด ตำพอกฝี ถอนพิษแมลงสัตว์กัดต่อย ทั้งต้น มีรสจืด บำรุงประสาท ปวดศีรษะ อ่อนเพลีย แก้กลากเกลื้อน แก้เบาหวาน แก้ตาอักเสบ บำรุงสายตา ต้มใส่เกลือ อมแก้เหงือกบวม ตำพอก แก้ริดสีดวง แก้ฟกช้ำ ถอนพิษทั้งปวง ถอนพิษทั้งต้น ตำเอาน้ำ เฮ็ดให้อาเจียน ถอนพิษเบื่อเมา ถอนพิษของฝิ่น และสารหนู ราก มีรสจืด แก้ตกขาว แก้ไอเรื้อรัง แก้บวม แก้ปวดฟัน ผสมกับดอกมะพร้าว มะขาม และขิง แก้หืด แล้วก็สรรพคุณของกล้วยค่ะ กล้วย ทิพวรรณก็ปลูกไว้หลายอย่างอยู่ แต่ว่าตัวนี้เพิ่งปลูก แล้วก็เหลือรอดจากงัวน้อย เพราะว่าปลูกอยู่ฝั่งโน้น แต่ปีที่แล้วนั่น เหลือรอดต้นเดียว ปลูกไปยี่สิบกว่าต้นแล้ว อันนี้เนี่ยเพิ่งปลูก ปลูกบ่ทันถึงปีค่ะ บ่ว่าสิเป็นกล้วยน้ำว้า กล้วยหอม กล้วยหอมทอง หรือว่ากล้วยไข่ กล้วยทุกชนิด สรรพคุณก็คล้ายคลึงกันค่ะ อันนี้ว่าแม่นกล้วยไข่ล่ะนี่ กล้วยตีบ หรือว่ากล้วยอันใดก็เป็นพืชจำพวกต้นนะคะ ยางของกล้วยมีรสฝาด สมานแผล ห้ามเลือด ผลดิบ รสฝาด รสฝาด หั่นตากแห้ง เฮ็ดเป็นผง ส่งกับน้ำร้อน ปั้นเป็นเม็ด รับประทานแก้แผลในกระเพาะอาหาร แก้ท้องเสียเรื้อรัง ซึ่งทำถึงทำให้อาหารบ่ย่อย เปลือกกล้วยดิบ รสฝาด ใส่โรยกับแผลเรื้อรัง แผลเน่าเปื่อย แผลชนิดต่างๆ แต่ว่าก็บ่แม่นว่าสิใช้กล้วยสิเซาเด้ ต้องไปรักษาตามสมัยนี้ต้องเป็นแผนปัจจุบันแล้ว ไปหาแพทย์หาหมอคือเก่าล่ะค่ะ แต่ว่าก็สิเว้าสู่ฟังเล็กๆน้อยๆ เพราะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ แล้วกล้วยสุก มีรสหวาน ระบายขับอุจจาระ บำรุงกำลัง บำรุงร่างกาย รักษาแผลในกระเพาะอาหาร แต่ว่ากินหลายก็บ่ดีเด้กล้วยสุกเนี่ย เป็นเบาหวานนี่กินได้แค่ลูกหนึ่งเด้อค่ะ กินหลายก็น้ำตาลเยอะ เปลือกกล้วยดิบ รสฝาด สมานแผล เปลือกกล้วยหอม เปลือกกล้วยหอมสุกนี่ เอาด้านในของเปลือกกันทาแก้ส้นแตก หัวปี รสฝาด แก้โรคกระเพาะในลำไส้ แก้โลหิตจาง ลดน้ำตาลในเลือด น้ำคั้นจากหัวปีเนี่ย หัวปีก็ตัดไปก่อนแล้วล่ะนี่ น้ำคั้นจากหัวปีเนี่ย รสฝาดเย็น รับประทานแก้ถ่ายเป็นมูก บำรุงโลหิต ใบ ใบกล้วยนะคะ มีรสจืด ปิ้ง ปิ้งไฟ ปิดแผลไฟไหม้ ต้มเอาน้ำ แก้เม็ดผดผื่นคัน ราก รากกล้วยค่ะ รากกล้วย รสฝาดเย็น ต้มดื่ม แก้ไข้ ร้อนในกระหายน้ำ แก้ท้องเสีย แก้บิด แก้ผื่นคัน สมานแผลภายใน หยวกกล้วย หยวกกล้วยกับมีรสฝาดเย็น เผา เผาไฟรับประทานขับพยาธิ เงา เงากล้วย รสฝาดเย็น ปรุงยาแก้ริดสีดวง ชนิดมีเลือดออก เป็นแผลภายใน ในช่องทวาร อันฟังบ่ได้ก็ฟังเอาเด้อ เพราะว่าไทยศรีสะเกษเด้อค่ะ ทิพวรรณนี่ สิเว้าให้ม่วนคือเขาเจ้ากะดัดได้บ่ได้ เพราะว่ามันออกสำเนียงศรีสะเกษคือเก่าค่ะ แม่นจั่งใดก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเด้อค่ะ อันพอเป็นเกร็ดความรู้น้อยๆ อันที่ทิพวรรณที่นำมาฝาก เคยอ่านเคย เคยอ่านพ้อก็เลยอยากเว้าสู่ฟัง อันถ้าอยากรู้หรืออันสรรพคุณอื่นๆ ผักอื่นๆก็คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะ อยากได้รู้ผักอิหยังถ้าทิพวรรณมีหรือมีอยู่ข้างๆก็สิถ่ายแล้วก็สิเว้าสู่ฟัง ว่ามันเป็นจั่งใดสรรพคุณจั่งใดแต่ว่าก็บ่ได้ยึดในตำรานี่เด้อค่ะ ต้องยึดแผนปัจจุบัน เพราะว่าสมัยใหม่แล้วค่ะบ่แม่นสมัยโบราณ ทิพวรรณก็เคยอ่านพ้อก็เลยอยากเว้าสู่ฟังว่ามันเป็นจั่งใดค่ะ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน มื้อหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ